มิวเก็บแนวทางการใช้เงินใช้ชีวิต เพื่อนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินให้เร็วขึ้นมาฝาก ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Financial Minimalism ไหมคะ มันเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเพื่อที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพทางการเงิน อิสระจากความกังวล ความวิตก ความเครียด และเมื่อเราอิสระจากสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็จะมีสมองมีเวลาไปทำในสิ่งที่เรารักมากขึ้น อยู่กับคนที่เรารักมากขึ้น แล้วก็มีเวลาโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ จอชัว เบเกอร์ ผู้ก่อตั้ง Becoming Minimalist นั้นขยายความเอาไว้ว่า การที่เป็น Minimalist นั้นจะแตกต่างไปในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน ซึ่งนั่นไม่ได้รวมถึงการที่เราจะต้องประหยัดเก็บเงิน แต่มันจะเป็นกลยุทธ์ของการใช้เงินอย่างไรให้คุ้มค่าต่างหาก ยกตัวอย่างเช่นการที่เราซื้อสินค้ามีคุณภาพ เพื่อที่เราจะได้ใช้นานขึ้นแล้วก็ซ่อมให้น้อยลง รวมไปถึงการที่เรา list รายการที่เราจะต้องช้อปปิ้งเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งตามร้านค้า เพื่อที่เราจะไม่ซื้ออะไรที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เราต้องการ แล้ว end up ไม่ได้ใช้ต้องซื้อใหม่อยู่ดี แล้วเราจะสามารถเป็น financial minimalist ได้อย่างไร สำหรับข้อแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการที่เรามีความรับผิดชอบต่อการเงินของตัวเอง บริหารจัดการการเงิน และก็เข้าใจนิสัยการใช้เงินของตัวเราเอง โดยที่เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตัดสิ่งสนุกทุกอย่างออกจากชีวิตนะคะ เพียงแต่เราต้องรู้ว่าเรามีเป้าหมายอย่างไร จะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ เพื่อให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราใช้เงินไปเราไม่รู้สึกผิด เราไม่รู้สึกว่าการที่เรากู้เงินมาซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหลือบ่ากว่าแรง เพราะว่าเราได้ตระหนักอยู่เสมอว่าเราได้จัดการกับการเงินของเราเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญที่ควรทำเลยค่ะ ก็คือการที่มีไลฟ์สไตล์ให้เหมาะกับเงินในกระเป๋าของเรา การที่เรามั่นใจในการใช้ชีวิตในแบบที่ใช่สำหรับตัวเราเอง ที่ไม่กดดันตัวเองโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่นในสังคม เล่าถึงแนวคิดจบแล้วค่ะ เรามาถึง tricks and tips กันดีกว่า ว่าเราจะเป็น financial minimalist ได้อย่างไร เทคนิคแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการ budgeting หรือว่าการวางงบประมาณส่วนตัวของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่จำเป็น อันนี้คือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับเรา อะไรก็ตามที่นอกเหนือ 2 สิ่งนี้ก็คือเรื่อง luxury หรือว่าเรื่องที่สิ้นเปลืองไม่จำเป็น การที่เราเป็นสมาชิกฟิตเนสค่ะสำหรับบางคนเป็นเรื่องที่สิ้นเปลือง แต่สำหรับบางคนเป็นเรื่องที่จำเป็นเพื่อที่จะสร้างความสุขในการใช้ชีวิตให้กับเขา สิ่งเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ define ความจำเป็นความสำคัญของชีวิตอย่างไร ทริคข้อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือการ living below your means หรือว่าการใช้จ่ายให้ต่ำกว่าความสามารถที่เราสามารถทำได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้มากค่ะ แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะเปลี่ยนมือถือทุกๆ 6 เดือน เปลี่ยนรถทุกๆ 2 ปี เพียงเพราะเราสามารถทำได้ ถ้าหากรถคันนี้ยังตอบโจทย์ความต้องการ แล้วก็มือถือยังสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มันจะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเราสามารถนำรายได้ส่วนเกินที่เราทำได้ ไปลงทุนเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับอนาคต ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงขนาดของบ้าน หรือว่าความหรูของรถที่ใช้ แต่หมายถึงมูลค่าของทรัพย์สินที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงิน และมูลค่าของการลงทุนมากกว่า ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ ทริคข้อที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ spending at the right place การที่เราซื้อสินค้าซื้อบริการที่มีคุณภาพ ในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ในสถานที่ที่น่าเชื่อถือ เพื่อนๆหลายคนโดนหลอกบ่อยค่ะ ซื้อสินค้าทางออนไลน์เราไม่ได้เห็นคุณภาพใช่ไหมคะแล้วพอได้มาเนี่ยคุณภาพมันก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการ ก็เลยต้อง end up ทิ้งไปแล้วก็ซื้อของใหม่อยู่ดี ทริคที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือการ cut out fast food ไม่ทราบว่าเพื่อนๆชอบ fast food กันไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งทอด ขนมปังเคลือบน้ำตาล หรือว่าไส้กรอกพรีเมียม อาหารกลุ่มนี้นอกจากราคาจะไม่ถูกแล้ว คุณค่าทางโภชนาการยังไม่เหมาะสมให้ร่างกายของเราต้องย่อยกันบ่อยๆด้วยนะคะ รวมไปถึงเขาชอบแถมค่ะ ไขมันพอกตับเอยมะเร็งเอยเบาหวานเอยถ้าเราเปลี่ยนไปทานอาหารประเภทอื่น ก็คงจะคุ้มค่าทั้งราคาแล้วก็โภชนาการขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ทริคที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่ไม่ได้ใช้ รถที่จอดอยู่เฉยๆ บัตรเครดิตใบที่ 4 ใบที่ 5 กันบ้างไหมคะ การที่เราตัดสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ออกไปจากชีวิตนะคะนอกจากจะช่วยประหยัดพื้นที่ในการเก็บรักษาแล้ว ยังจะช่วย track ค่าใช้จ่าย ไม่ให้เราลืมจ่ายค่าบัตรเครดิตบางใบ เพราะเราไม่ได้ใช้บ่อยๆ ได้ด้วยนะคะ ทริคข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายที่นำมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือการไม่เปรียบเทียบการใช้ชีวิตของเรากับการใช้ชีวิตของคนอื่น จริงอยู่ค่ะหลาย ๆ คนมีไลฟ์สไตล์ที่แฟนซี มีเครื่องใช้ที่หรูหรา ถ้าหากเราพยายามที่จะเป็นอย่างเขา โดยที่มันไม่เหมาะสมกับกระเป๋าเงินของเราแล้ว แล้วก็มันก็จะมีหลายอย่างที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นหนี้ก้อนโต ความวิตกกังวล หรือว่าความไม่พอใจในสิ่งที่เรามีคำถามก็คือการที่มีไลฟ์สไตล์ที่เกินพอดีกับตัวของเรา มันคุ้มค่ากับผลกระทบที่จะตามมาหรือเปล่า แนวคิดการใช้ชีวิตและการใช้เงินแบบ Financial Minimalism ไม่ได้เพียงแค่ช่วยให้เพื่อนๆประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงการที่นำเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้น การนำมาปรับใช้นั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ขอเพียงแค่เราเริ่มปรับพฤติกรรมบางอย่าง เปลี่ยนทัศนคติสักนิดหนึ่ง เพียงแค่นี้ก็ทำได้ไม่ยาก หวังว่าสิ่งที่หมิวนำมาแชร์ในวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ